เชลซีพบกับแอสตันวิลล่าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นเชลซีครับที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งและอีก สอง ครั้ง จบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม ห้านัดหลังสุดของเชลซี ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ด้วยเสมอนิวคาสเซิล สองสอง ชนะคาร์ดิฟ สามหนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ แพ้อตาลันตา หนึ่งสอง และเสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ ฟอร์ม ห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะรวดทั้ง ห้า นัด โดยชนะแมนยูไนเต็ด สองหนึ่ง ชนะเวสต์แฮม สามสอง ชนะบาเซิล สองหนึ่ง ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง และชนะไบรตัน สี่สาม ทัศนะบิ๊กแมตช์ประจำวันคู่นี้อันดับติดกันเชลซีมีอาการเครื่องสะดุดบ่อยไปหน่อย อย่างไรก็ตามรูปแบบการเล่นอย่างเข้มข้น เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ อย่างไรก็ดีแอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ยังมีทีเด็ดให้เห็นเกี่ยวกับการเก็บผลการแข่งขัน ดูแล้วคู่นี้สูสี มีโอกาสจบเกมด้วยการแบ่งแต้มฟันธงรองแอสตันวิลล่าไม่แพ้เสมอกันไป สองสอง